หน้า 515 ค่ะ ตัวอย่างที่ 11.9 ค่ะ นักวิจัยท่านหนึ่งเชื่อว่าจำนวนรถยนต์ที่บริษัทแห่งหนึ่งขายได้นะคะ มีความสัมพันธ์กับจำนวนช่องทางโซเชียลที่บริษัทลงโฆษณาค่ะ และจากการเก็บรวบรวมข้อมูลในรอบ 6 เดือนนะคะ ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าจำนวนช่องทางโซเชียลที่บริษัทลงโฆษณาเนี่ยนะคะ และก็จำนวนรถยนต์ที่บริษัทขายได้เป็นอย่างนี้ค่ะ ข้อมูลในตารางประกอบด้วย 7 คอลัมน์นะคะ คอลัมน์ที่ 1 แทนเดือนที่ คอลัมน์ที่ 2 ถึงคอลัมน์ที่ 7 ค่ะ แทนด้วยอะไรคะจำนวนเดือนนะคะที่บริษัทขายนะคะ ทีนี้ในส่วนของคอลัมน์ 1 เดือนที่นะคะ จะประกอบไปด้วยจำนวนรถยนต์ที่ขายได้ แล้วก็มี choice ของจำนวนช่องทางโซเชียลที่บริษัทลงโฆษณานะคะ ตามเดือนเลยเนาะแล้วทีนี้เมื่อนักวิจัยได้ข้อมูลในตารางมาแล้วทำไงต่อคะนักวิจัยจะต้องหาสมการเส้นถดถอยนะคะ เพื่อใช้ในการพยากรณ์จำนวนรถยนต์ที่ขายได้ เห็นไหมคะ ทีนี้หายังไงล่ะครูมาดูกันค่ะ วิธีการที่นักวิจัยจะหานะคะทำแบบนี้นะคะทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้นักวิจัยสร้างแผนภาพการกระจายแสดงความสัมพันธ์ ระหว่างจำนวนรถยนต์ที่ขายได้นะคะ แล้วก็จำนวนช่องทางโซเชียลที่บริษัทลงโฆษณาค่ะ โดยที่นักวิจัยจะต้องกำหนดนะคะ ทีนี้เรามากำหนด เวลาเรากำหนดเนี่ยกำหนดแบบไหนกำหนดแบบนี้ค่ะ โดยที่นักวิจัยจะต้องกำหนดให้ y แทนจำนวนรถยนต์ที่ขายได้นะคะ y แทนจำนวนรถยนต์ที่ขายได้นะคะ แกนตั้งนะ แล้วก็ x ล่ะ x คือแกนนอน แกนนอนก็คือแทนจำนวนช่องทางโซเชียลที่บริษัทลงโฆษณาค่ะ เป็นดังนี้ค่ะ เมื่อเรานำข้อมูลในตารางมาพลอตลงกราฟ สังเกตเห็นไหมคะ นักวิจัยจะได้ภาพที่ 11.7 แสดงแผนภาพการกระจายของข้อมูลขึ้นมา ถูกต้องไหมคะ แล้วทีนี้เมื่อเราได้มาแล้วปั๊บเนี่ยนะคะ จากแผนภาพนักวิจัยสังเกตไหม เมื่อนักวิจัยนำข้อมูลจากตารางค่ะ ลงมาพลอตในกราฟนะคะ สังเกตไหม เราจะได้ภาพที่ 11.7 ขึ้นมา เป็นภาพที่แสดงแผนงานการกระจายของข้อมูลนั่นเองค่ะ และก็จากแผนภาพการกระจายนี้แหละค่ะ นักวิจัยสังเกตนะว่าความสัมพันธ์เราจะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนรถยนต์ที่ขายได้ใช่ไหมคะ ความสัมพันธ์ระหว่างรถยนต์ที่ขายได้ และจำนวนช่องทางโซเชียลที่บริษัทลงโฆษณาถูกต้องไหมคะแล้วตามภาพค่ะ เราสามารถอนุโลมได้ว่าภาพนี้ให้อยู่ในรูปของอะไรคะ exponential นั่นเองค่ะ ซึ่งมีสมการทั่วไปเป็น y เท่ากับ ab ยกกำลัง x หรือ log y เท่ากับ log a บวก log b ของ x นะคะ และมีสมการปกติเป็น 2 สมการดังต่อไปนี้ค่ะ สมการที่ 1 ก็คือซิกมาของ log yi เมื่อ i มีค่าเท่ากับ1ถึง n นะคะ เท่ากับ log a ของ n บวก log b ของ sigma xi เมื่อ i มีค่าเท่ากับ1ถึง n ค่ะ สมการที่ 1 นะ แล้วก็มาที่สมการที่ 2 ค่ะที่เราจะได้นะนั่นก็คือ sigma xi ของ log yi เมื่อ i มีค่าเท่ากับ1ถึง n ค่ะ เท่ากับ log a ของ sigma xi เมื่อ i มีค่าเท่ากับ1ถึง n นะคะ บวกกับ log b sigma xi กำลัง2เมื่อ i มีค่าเท่ากับ1ถึง n นี่คือสมการที่ 2 ที่นักวิจัยหานะคะ และจากข้อมูลที่เราได้ n เมื่อ n เท่ากับ 6 a และ b เป็นค่าคงที่ที่ไม่ทราบค่า ซึ่งจะต้องคำนวณหาสำหรับค่า sigma ของ log yi เมื่อ i มีค่าเท่ากับ1ถึง n ถูกไหมคะ อันนี้เป็นตัวที่ 1 ที่ต้องหาเนาะ ตัวที่2หลักก็คือจะมีนักวิจัยต้องหา sigma xi เมื่อ i มีค่าเท่ากับ1ถึง n ขึ้นมานะคะ ตัวที่ 3 ค่ะ ที่นักวิจัยต้องหานั่นก็คือ sigma xi ของ log yi เมื่อ i มีค่าเท่ากับ1ถึง n ค่ะ และตัวที่ 4 ค่ะ ที่นักวิจัยต้องหา นั่นก็คือ sigma xi กำลัง2เมื่อ i มีค่าเท่ากับ1ถึง n นะคะ เราจะหาได้ยังไงครู หาได้ดังตารางต่อไปนี้ค่ะ จากตารางนะคะ นักวิจัยขั้นตอนต่อมาค่ะ เมื่อเราได้ทราบสมการแล้วก็ทราบว่าสิ่งที่นักวิจัยต้องการหาถูกต้องไหมคะ ดังนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้นักวิจัยนำข้อมูลที่ได้ แล้วก็สิ่งที่ต้องการหานะคะ มาสร้างเป็นตาราง จากตัวอย่างจากตารางที่ครูอ้อสร้างให้นักวิจัยดูเป็นตัวอย่างนะ จะสังเกตเห็นได้ว่านะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ 5 คอลัมน์ด้วยกันนะคะ คอลัมน์ที่ 1 จะเป็น yi นะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่นักวิจัยมีอยู่แล้วถูกไหม แล้วก็ทีนี้ในคอลัมน์ที่2ล่ะครู คอลัมน์ที่ 2 เป็นคอลัมน์ xi คอลัมน์ที่ 2 เป็นคอลัมน์ xi มีจุดประสงค์เพื่ออะไร เพื่อหาค่าของ sigma xi เมื่อ i มีค่าเท่ากับ1ถึง n ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 12 ถูกต้องไหมคะ แล้วคอลัมน์ที่ 3 ค่ะ คือคอลัมน์ log yi นะคะ คอลัมน์ log yi เนี่ยมีขึ้นเพื่ออะไร เพื่อหาค่ะ เพื่อหาค่าของ sigma ของ log yi เมื่อ i มีค่าเท่ากับ1ถึง n นั่นเองค่ะ ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 7.5563 นะคะ และคอลัมน์ที่ 4 ค่ะ คอลัมน์ที่ 4 เนี่ยจะเป็นคอลัมน์ xi กำลัง2คอลัมน์ xi กำลัง2สร้างขึ้นเพื่ออะไร มีจุดประสงค์เพื่อหาค่าของ sigma xi กำลัง2เมื่อ i มีค่าเท่ากับ1ถึง n ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเท่ากับ 34 ค่ะ และคอลัมน์ที่ 5 ในตารางนะคะ คือคอลัมน์ xi ของ log yi ค่ะ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่ออะไร เพื่อเราจะหาค่าของสมการ เพื่อเราจะหาค่าของ sigma xi ของ log yi เมื่อ i มีค่าเท่ากับ1ถึง n ค่ะ ผลลัพธ์ที่เราหาได้จากตารางค่ะ จะมีค่าเท่ากับ 16.7939 ถูกต้องไหมคะ แล้วเมื่อนักวิจัยได้ในส่วนของข้อมูลมาแล้วนะคะ ให้นำข้อมูลที่ได้นั้นมาทำอะไรเอ่ย มาลงในสมการค่ะ ลงในสมการที่ 1 แล้วก็สมการที่ 2 นะคะ ลงในสมการปกติข้างต้นได้ดังต่อไปนี้ค่ะ แทนค่าลงไปก็คือเราจะได้เป็น 7.5563 เท่ากับ 6 log a บวก 12 log b ถูกต้องไหมคะ แล้วก็สมการที่ 2 เราก็แทนค่าลงไปก็จะได้เป็น 16.7939 เท่ากับ 12 log a บวกกับ 34 log b นั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปนักวิจัยทำอะไรเอ่ย แก้สมการค่ะ สมการที่ 1 และก็สมการที่ 2 นะคะ จะได้ log a เท่ากับ 0.9231 แล้วก็ log b เท่ากับ 0.1681 นะคะ หรือว่า a เท่ากับ 8.379 แล้วก็ b เท่ากับ 1.473 นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะสมการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนรถยนต์ที่ขายได้ แล้วก็จำนวนช่องทางโซเชียลนะคะที่บริษัทลงโฆษณาเนี่ยนะคะของบริษัทนี้ก็คืออะไรคะเราก็จะได้เป็น log y hat เท่ากับ 0.9231 บวกกับ 0.1681x นะคะหรือว่า y hat เท่ากับค่าของ 8.379 คูณด้วย 1.473 ยกกำลัง x นะคะนั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าค่ะถ้าจำนวนช่องทางโซเชียลที่บริษัทลงโฆษณา 5 ช่องทางหรือ x เท่ากับ 5 นักวิจัยก็นำค่า x ลงมาแทนค่าในสมการได้เลย ก็จะได้เป็นอะไรคะ ก็จะได้เป็น log y hat เท่ากับ 0.9231 บวกกับ 0.1681 คูณ 5 ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่คะ 1.7636 ถูกต้องไหมคะ หรือ y hat มีค่าเท่ากับ 58.03 นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะจำนวนรถยนต์ที่ขายได้เท่ากับ 58 คันนะคะ ถ้าบริษัทลงโฆษณารถยนต์ในโซเชียล 8 ช่องทาง หรือ x เท่ากับ 8 ได้ไหมคะ ได้เหมือนกัน นักวิจัยก็ลงแทนค่าได้เลยก็คือ log y hat เท่ากับ 0.9231 บวก 0.1681 คูณ 8 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น 2.2679 หรือว่า y hat เท่ากับ 185.3 นั่นเองค่ะ ดังนั้นจำนวนรถยนต์ที่ขายได้นะคะ จะเป็น 185 คันค่ะ และในการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร 2 ตัวนะคะ หรือว่าลักษณะที่นักวิจัยสนใจศึกษาเนี่ยสองลักษณะทางด้านธุรกิจ หากตัวแปรอิสระแทนด้วยช่วงเวลา และตัวแปรตามแทนด้วยลักษณะใดลักษณะหนึ่งที่นักวิจัยสนใจศึกษานะคะ เช่นจำนวนสินค้าที่โรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งผลิตได้ในแต่ละเดือนจำนวนรถยนต์ชนิดหนึ่งที่สั่งเข้ามาจำหน่ายจากต่างประเทศในแต่ละปีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าค่าแรงงานขั้นต่ำของผู้ใช้แรงงานในแต่ละปีก็ได้นะคะ รวมไปถึงสามารถหาได้ของยอดขายของบริษัทในแต่ละสัปดาห์ก็ได้ค่ะ การศึกษาเชิงความสัมพันธ์ระหว่างลักษณะที่นักวิจัยสนใจจะศึกษานั้นนะคะ กับช่วงเวลาต่างๆ ซึ่งอาจจะเป็นวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปี ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ โดยใช้วิธีการวิเคราะห์การถดถอยที่ครูอ้อได้แบ่งปันความรู้ให้คุณแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะคุณนำมาใช้ได้เลยความรู้นี้นะคะ สามารถหาได้ในทุกๆคำถามที่มีอยู่ในโลกปัจจุบันได้เลยค่ะ แต่เพื่อที่จะให้การวิเคราะห์สำหรับคุณทำได้สะดวกนะคะ แล้วก็รวดเร็วขึ้น โดยทั่วๆไปแล้วนะคะ มักจะกำหนดค่าช่วงเวลาต่างๆนะคะ เช่นนักวิจัยจะกำหนดวัน จะกำหนดเดือน จะกำหนดปีนะคะ เป็นตัวเลขง่ายๆ เช่น 0 1 2 3 4 ประมาณนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ค่ะการกำหนดค่า x เป็นตัวเลขง่ายๆ แทนระยะเวลา เช่นเดือน หรือพศต่างๆ จะต้องระมัดระวังนะคะ นักวิจัยต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอะไรคะครู ระวังเกี่ยวกับไอ้นี่นะคะ ในเรื่องของอะไร ในเรื่องของความห่างนะคะ ความห่างของระยะเวลาระหว่างเวลาที่เท่ากัน จะต้องแทนด้วยตัวเลขง่ายๆ ที่ต่างกันเท่ากับนะคะ จะกำหนดตามใจชอบไม่ได้นะคะ เช่นค่า x ของข้อมูลระหว่างพศ 2558 ถึงพศ 2563 สมมุตินะคะ ควรจะเป็นแบบนี้ค่ะ พศ ก็คือ 2558 2559 2560 2561 2562 2563 ถูกต้องไหมคะนี่คือค่า x และในกรณีที่ช่วงเวลาเป็นเดือนค่า x ของข้อมูลระหว่างเดือนมกราคมถึงธันวาคมนะคะ ปี 2563 เนี่ยนะคะ อาจจะกำหนดได้เป็นดังนี้ค่ะ แถวบนเป็นเดือนนะคะ ตั้งแต่มกราถึงธันวา แถวล่างแทนด้วย x ค่ะ เราจะลงตัวเลขเดือนมกราเป็น 1 แล้วก็ธันวาเป็น 12 ไล่ตามเดือนไปเลยนะคะ ทีนี้เมื่อนักวิจัยกำหนดค่า x เพื่อง่ายในการจะวิเคราะห์แล้วเนี่ยนะคะ สามารถใช้วิธีการวิเคราะห์การถดถอยที่ครูอ้อได้แบ่งปันความรู้ไปนะคะ ให้คุณได้เลย ความรู้นั้นคุณเอามาหาค่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรที่สนใจกับช่วงเวลาได้เลยนะคะ ทีนี้แต่ว่าการพยากรณ์ค่าตัวแปรตามนะคะ y จะต้องแทนค่า x ในรูปของค่าที่นักวิจัยกำหนดไว้นะคะ ใช้ในการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เช่นอะไร จากตัวอย่างเมื่อสักครู่เนาะ ถ้าต้องการพยากรณ์ค่า y สำหรับปี 2566 นะคะ เมื่อกำหนดค่า x โดยวิธีข้างต้นค่า x จะต้องเท่ากับ 8 ไม่ใช่ 2566 นะคะ นั่นแหละค่ะสำหรับสมการเส้นถดถอยที่หาได้จากวิธีดังกล่าวเนี่ยนะคะ นักวิจัยจะต้องกำหนดเวลาตั้งต้นคือเวลาที่ x เท่ากับ 0 ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาของ x ว่าเป็นกี่วัน กี่อาทิตย์ กี่เดือน หรือกี่ปีนะคะ ทั้งนี้เพื่อให้นักวิจัยนะคะสามารถที่จะใช้สมการเส้นถดถอย สามารถพยากรณ์ค่า y นะคะ เพื่อทราบค่า x ได้เลยค่ะ